สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิด Windows Update ของ Windows สิบ นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Windows ที่เราเคยใช้มานะครับ จะสามารถปิด Windows Update ได้นะครับ แต่ใน Windows สิบ นั้น มันเขาจะไม่ไม่ไม่ให้เราปิดนะฮะ โดยธรรมดานะครับ ก็จะสังเกตว่าใน Control Panel นะครับนะครับ มันจะไม่มีแล้วนะครับ ลองหาแบบนี้หายไปแล้วครับ โอเค คราวนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เรามา Setting ตรงนี้นะครับ Start แล้วก็ Settings ให้เราไปที่ Update and Security นะครับ จะเห็นว่าอ่า Windows Update อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นะครับเอ่ออินเทอร์เน็ตช้ามาก เพราะว่าเจ้า Windows Update นะครับ มันทำมันทำการโหลดแอปโหลดนะครับ ในขณะที่ผมใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือและแพ็กเกจหมด รวมถึงเครือข่ายกระจอกนะฮะ ก็ทำให้การเล่น Dota ผมนี่กระตุกมากครับ อารมณ์เสียมาก แล้วมาดูก็คือมันแอบเปิดไว้นะครับ มันแอบดาวน์โหลดนะครับนะฮะเราจะไม่สามารถยกเลิกได้นะครับนะฮะอันนี้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ Advanced Setting นะฮะ Advanced Option ก็จะมีตรงนี้ฮะ ปกติจะเป็นดาวน์โหลดเองอะไรเองนะครับ แต่นี้ผมตั้งให้มันบอกว่าบอกก่อนนะจะก่อนจะ restart แต่ถ้าเป็น automatic เนี่ย โดยปกติมันเลือกไว้ ก็คือ restart เองอะไรเองหมดเลยนะครับ โอเค ผมตั้งไว้นี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มันจะมีอันนึงนะครับ คือเราจะรับดาวน์โหลดอัปเดตยังไงนะครับ คลิกเข้ามา โดยปกติแล้วเขาจะ on ตรงนี้ อันนี้หมายถึงว่าเราสามารถที่รับการอัปเดตได้จากหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดจาก Microsoft แล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นการแชร์ไฟล์แบบ peer to peer เลย ก็คือหลาย ๆ เครื่องสามารถแบ่งปันอัปเดตได้นะครับ โดยปกติมันเรื่องอันล่างนะครับ ก็คืออรับทั้งในแลนและอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ลักษณะการดาวน์โหลดอัปเดตของมันก็คือเหมือนเหมือนแบ่งปันแชร์ไฟล์เหมือนโหลดบิตเลย ซึ่งทำให้เปลือง bandwidth มากๆนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตที่ช้านะครับ ถ้าใครไม่ต้องการเปิดหรือแค่ในแลนพอนะครับ มี Windows เจ็ดอ่า Windows สิบ ในแลนนะครับ ก็เปิดนี้พอ หรือใครที่ไม่อยากจะให้มันเปิดเลย มันเปลือง bandwidth เหลือเกินเวลามันมันขออัปเดตกันปิดไปเลยนะครับ โอเค เราปิดอันนี้แล้วนะครับ จากนั้นคราวนี้มันเราจะปิดอัปเดตยังไงนะครับ ในกรณีอินเทอร์เน็ตช้าๆอย่างผม ซึ่งใช้เน็ตมือถือนะครับ โอเค แล้วก็มาที่นี่ครับ Search ครับ ว่า Service นะครับ เราก็เลือก Service ครับ นี้มันจะได้ Service ขึ้นมา แล้วก็ไปหา Windows Update นี่ครับดับเบิลคลิกขึ้นมา จะเห็นว่ามัน running อยู่นะครับ ให้เรา stop ครับ แล้วเรามาดูครับ ตรงนี้ อัปเดตจะทำการหยุดนะฮะ stop สิ อ่า โอเคครับ เห็นไหมครับ อัปเดตอยู่แล้วครับ มันก็จะโหลด error โหลดไม่ได้อะไร โอเค ผมก็จะขอกล่าวแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า เอ่อ นี่อินเทอร์เน็ตช้าๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ หยุดมัน ปิดมันซะนะครับ หรือใครจะ disable ตรงนี้เลยก็คือไม่ต้องให้มันรันอีกเลย ตอนเปิดเครื่องเนี่ย ควรจะเลือกนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมเลือก manual นะครับ ผมจะสามารถปรับ start หรือ stop ก็ได้ แต่ก็คือเข้ามา stop เข้ามาเช็คก่อนนะครับ ว่ามันเปิดหรือเปล่า เอ่อ ถ้าใครจะคิดว่าจะปิดเหมือนแต่ก่อนเลยนะครับ ที่ใช้ Windows กันมา ไม่ค่อยจะเปิดอัปเดตเลย ก็คือปิดไปเลย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า Windows เนี้ยมันยังพัฒนา เอ่อ อาจจะมีอัปเดตมา มาแก้บั๊กต่างๆ เพราะว่า Windows เนี้ยเพิ่งปล่อยออกมานะครับ บางอย่างอาจจะยังไม่เข้าที่นะครับ แต่โดยรวมคือดีนะครับ มันก็จะมีบั๊กอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเรื่องความปลอดภัยอะไรด้วย ก็ควรที่จะเปิดอัปเดตเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ โอเคครับ งั้น ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อ่า ที่ รับชมคลิปนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ไม่รู้นะครับ ว่า เอ้ย มันปิดยังไง อะไรอย่างนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ